I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แกลลี่ลินิเกอร์ยุให้ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับเปดรี้เข้าสู่ทีมเพราะเชื่อว่านักเตะรายนี้แหละกำลังจะกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ของโลกในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า แกลลี่ลินิเกอร์นะครับพิธีกรชื่อดังจากช่อง บี บี ซี Sport ก็ได้ออกมาแสดงความเห็นส่วนตัวไปถึงสโมสรลิเวอร์พูลว่าควรรีบที่จะเซ็นสัญญากับเปดรี้นักเตะวันอังกฤษจากสโมสรบาร์เซโลนาเข้าสู่ทีมโดยด่วนเพราะเท่าที่ตัวเขาสังเกตฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้มาโดยตลอดนั้นเชื่อได้ว่านักเตะรายนี้กำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้อย่างแน่นอนและเขาจะกลายเป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมถ้าหากได้อยู่ภายใต้การดูแลของเจอร์เก้นคล็อป โดยทางแกรี่ลินิเกอร์นะครับแนะนำว่าลิเวอร์พูลควรหันไปให้ความสนใจในตัวของเบรดี้กองกลางในวัย สิบแปด ปีจากสโมสรบาร์เซโลนาอย่างจริงจังและคว้านักเตะรายนี้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้เลยและแม้ว่าทางบาร์เซโลนาจะเคยออกมาพูดว่าไม่ต้องการขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมแต่ถ้าหากลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอจำนวน เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เท่ากับค่าฉีกสัญญาแล้วแล้วก็เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลมีลุ้นสูงมากที่จะได้ตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทัพนั่นเพราะในตอนนี้สโมสรอย่างบาร์เซโลนากำลังประสบภาวะหนี้สินอย่างหนักและการที่ทีมจะยอมตัดใจขายนักเตะออกจากทีมเพื่อแลกกับเงินจำนวน เจ็ดสิบ ล้านปอนด์นั้นก็เชื่อได้ว่ามีความสมเหตุสมผลเป็นอย่างมากในด้านของธุรกิจและความอยู่รอดของสโมสรนะครับโดยณตอนนี้ทางเบรดี้ได้แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวแล้วในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้แม้ว่าทีมชาติสเปนของเขานั้นเพิ่งจะตกรอบรองชนะเลิศนะครับด้วยน้ำมือของทีมชาติอิตาลีในการดวลจุดโทษแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่มีใครปฏิเสธเลยว่าเบรดี้ก็คือของจริงและสามารถแบกรับหน้าที่ในตำแหน่งกองกลางของทีมชาติสเปนได้อย่างไร้ที่ติทั้งทั้งที่เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้นนะครับซึ่งความยอดเยี่ยมของเขานั้นถึงขั้นสามารถนำไปเปรียบเทียบและเบียดเตโกอาคันตราเป็นตัวสำรองและมายืนจับคู่กับเซอร์กิโอบุเกตในแผงกองกลางของทีมชาติสเปนได้อย่างดีเลยทีเดียว โดยเกมกับทีมชาติอิตาลีนั้นล่าสุดเบรดี้ถูก จดบันทึกสถิติไว้ว่ามีอัตราการจ่ายบอลสำเร็จสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากการจ่ายบอลทั้งหมด หกสิบเจ็ด ครั้งในเกมนี้ซึ่งนั่นทำให้เบรดี้ถูกมองว่าน่าจะกลายเป็นชาบี้อลองโซคนใหม่หรือไม่ก็เอ็นเวสอินเนสตาคนใหม่ของวงการลูกหนังของสเปนในทีมแขนหนุ่ยด้วย และด้วยความสามารถในการจ่ายบอลเซนส์ในการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมของเขา ก็ทำให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมในตำแหน่งเพลย์เมคเกอร์ของทีมที่ทางเจอร์เก้นคล็อปกำลังมองหาเป็นระยะเวลามานานแล้ว แม้ว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเคยติดต่อขอซื้อตัวเบรดี้ไปยังบาร์เซโลนามาแล้วครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ทีมเจ้าบุญทุ่มปฏิเสธที่จะขายนักเตะรายนั้นให้กับลิเวอร์พูลอีกทั้งนักเตะยังออกมาพูดว่าตัวของเขานั้นมีความสุขดีกับสโมสรแห่งนี้และต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมต่อไปในระยะยาวแต่จากการที่ตอนนี้เบรดี้เหลือสัญญากับทีมแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับและณตอนนี้ทางบาร์เซโลนาก็เป็นทีมที่มีหนี้สินมหาศาลเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลจะมีลุ้นถ้าหากมีการยื่นข้อเสนอจำนวน เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ให้กับทางบาร์เซโลนาพิจารณาอีกครั้งในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้นะครับ หงเซโนปล่อยยืมกรูยิชทางเดียวก็คือขายขาด ลิเวอร์พูลนะครับยังคงตัดสินใจในเรื่องของอนาคตมาโกกุยิตกองกลางดีกรีทีมชาติเซอร์เบีย เพราะหากปล่อยย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้จะต้องเป็นการย้ายทีมแบบถาวรเท่านั้นสกายสปอร์ตสื่อของอังกฤษรายงานมาว่าลิเวอร์พูลไม่มีแผนการที่จะปล่อยกรูยิตในสัญญายืมตัวอีกแล้ว จึงเหลือแค่สองทาง หนึ่ง คือเลือกเก็บไว้ใช้งานในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง หรือย้ายทีมแบบถาวรซึ่งอาจจะเป็นผลดีสำหรับทุกฝ่าย กรูยิตนะฮะย้ายจากเซเวนาเซเวดาในลีกบ้านเกิดมาอยู่กับลิเวอร์พูลตั้งแต่อายุยังไม่ครบ ยี่สิบ ปีเต็มเมื่อเดือนมกราคมในปี สองพันสิบหก จากนั้นก็ปล่อยให้ทีมเก่ายืมตัวไปใช้งานเช่นเดียวกับคาร์ดิฟซิตี้แฮร์ธ่าเบอร์ลิน สอง ฤดูกาลและมาปอร์โต้เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาจนถึงณตอนนี้มิดฟิลด์วัย ยี่สิบห้า ปีได้ลงเล่นให้กับหงส์แดงไปเพียงแค่ สิบหก เกมเท่านั้นและในเกมพรีเมียร์ลีก แปด นัดตอนนี้ปอร์โต้พอใจผลงาน สามสิบหก เกมยิงได้ สอง ประตูรวมทุกรายการของมาโกกุยิตเป็นอย่างมากและมีความพยายามที่จะดึงตัวเขาไปร่วมทีมอีกรอบไม่ว่าจะด้วยสัญญายืมตัวหรือซื้อขาด แต่การปล่อยตัวทางเดียวของลิเวอร์พูลนั้นก็คือขายขาดที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์ซึ่งดูแล้วจะสร้างปัญหากับทีมดังโปรตุเกสอยู่ไม่น้อยทำให้ตอนนี้หงส์แดงไม่รับข้อเสนอใดเลยจากปอร์โต้ หงยิ้มอาจจะได้ส่วนแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หากเนื้อบุญขายดานิเอล อิงส์ หงแดงลิเวอร์พูลนะครับจะยิ้มรับทรัพย์แน่ๆนะฮะฟรีๆโดยจะได้ส่วนแบ่งค่าตัวจากแดนอิงส์หากเซาท์แฮมป์ตันตัดสินใจขายก่อนหน้าตัวเก่งของพวกเขาออกจากทีม แดนอิงส์เหลือสัญญากับทีมนักบุญอีกเพียงแค่ปีเดียวนะครับและล่าสุดก็ปฏิเสธในการต่อสัญญาฉบับใหม่ที่สโมสรยื่นให้มาแล้วด้วยนะฮะทำให้มีข่าวตามออกมาว่าเซาท์แฮมป์ตันอาจจำใจต้องขายแดนอิงส์ในวัย ยี่สิบแปด ปีออกจากทีมช่วงซัมเมอร์นี้เลยเพื่อไม่เสียนักเตะไปแบบฟรีๆเมื่อจบฤดูกาลหน้าแต่นี้ทางเดอะมิเรอร์เปิดเผยว่าแดนอิงส์ ย้ายออกจากเซาท์แฮมป์ตันเมื่อไหร่ลิเวอร์พูลจะได้ส่วนแบ่งจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปด้วยเพราะนี่คือเงื่อนไขของทีมหงส์แดง ยอมขายดาวเตะรายนี้ให้กับทีมนักบุญเซาท์แฮมป์ตันเมื่อปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะฮะ อินเตอร์มิลานเตรียมจับนิโคโลบาเรล่าต่อสัญญาฉบับใหม่หลังตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูล อินเตอร์มิลานครับเตรียมเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับนิโคโลบาเรล่าหลังจากที่เจ้าตัวตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของลิเวอร์พูลสโมสรดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษตามการรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค กองกลางในวัย ยี่สิบสี่ ปีนะฮะเป็นส่วนช่วยให้ทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลานคว้าแชมป์กัลโชเซเรียอิตาลีเมื่อฤดูกาลที่แล้วและยังโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในการลงเล่นให้กับทีมชาติอิตาลีจนสามารถพาทีมเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกยูโร สองพันยี่สิบ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลครับตกเป็นข่าวกับบาเรล่ามิดฟิลด์หลายรายในตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้โดยพวกเขาหวังที่จะหาตัวแทนของจอร์จิโย วานิดุมที่ย้ายไปเล่นกับปารีสแซงต์แชร์แมงหลังหมดสัญญาเมื่อเดือนก่อน ด้วยเหตุนี้นะครับทำให้กัชโชเมกาโตสื่อชื่อดังของอิตาลีรายงานมาว่าอินเตอร์มิลานเตรียมเปิดโต๊ะเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับทางกองกลางชาวอิตาเลียนเพื่อเป็นการรั้งนักเตะเอาไว้กับทีมต่อไปแม้ว่าเจ้าตัวจะมีสัญญาอยู่กับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ตาม คาดการณ์กันว่าหากบาเรล่าต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปนะครับเขาก็จะกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในสโมสรรวมทั้งยังมีสิทธิ์ก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมคนใหม่ของทีมเนรัสซูรี่อีกด้วยนะครับก็โชว์ฟอร์มดีจริงๆนะยอมรับนิโคโลบาเรล่านะครับก็อยากได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องต่อสู้อะไรเยอะแยะมากมายนะฮะสำหรับลิเวอร์พูลของพวกเรา นี่คือสุข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่แปดกรกฎาคมนะครับ
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you.